สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ X-INSPIRE นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเลนส์ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ก็คือเลนส์ Fujinon XF 18mm f1.4 R LM WR นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ ก็คือ คุณโอ๊ค Angkul นะครับ ผมเป็นช่างภาพ street แนวหน้าของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าคุณโอ๊คเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่ได้ทดลองเลนส์ตัวนี้มาแล้วนะครับผมก่อนอื่นที่จะเชิญคุณโอ๊คเข้ามานะครับ ก็ขอแจ้งนิดนึงนะครับเรื่องด้วยจากสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้เรา record รายการนะครับ อยู่ในที่บ้านของตัวเองนะเป็น work from home นะครับผมไม่ได้ใช้ พื้นที่ที่เป็นสาธารณะ หรือว่าที่พื้นที่ที่เป็น public นะครับผมก็ยังไงยังฝากให้ทุกๆคนเนี่ยป้องกันตัวเองนะครับ จากสถานการณ์นี้แล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอเชิญคุณโอ๊คเข้ามาในรายการกันก่อนนะครับผม จะได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณโอ๊คครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รบกวนคุณโอ๊คช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับผม
ชื่อโอ๊คครับ Angkul Sth ครับ เป็น
ครับผม
พนักงานออฟฟิศแล้วก็ถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกครับ
เป็นงานอดิเรกนะแต่ว่าเป็นช่างภาพแนว street photography ถึงขั้นแบบแนวหน้าของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ที่จะเข้ามาถึงในส่วนของตัวการพูดคุยเกี่ยวกับตัวเลนส์กับคุณโอ๊คนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสเปคของตัวเลนส์ตัวนี้กันก่อนนะครับ ว่าสเปคตัวเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้นะครับเป็นใช้เลนส์คุณภาพสูงนะครับ ผมชิ้นเลนส์เนี่ยมีทั้ง aspherical lens แล้วก็ ED lens ด้วยนะครับ อยู่ในตัวกระบอกเลนส์ตัวนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ตัว coating ของตัวเลนส์นะครับผมใช้เทคโนโลยี HTEBC ในการ coating นะครับ เรียกว่าให้คุณภาพในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ ของตัวชิ้นเลนส์นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีเรื่องของ distortion เนี่ยที่ค่อนข้างต่ำมาก นอกจากนี้ระบบโฟกัสเนี่ยมีใส่ในส่วนของ linear motor เข้ามาด้วยนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าเวลาใช้งานเนี่ยมีความรวดเร็วในการโฟกัสนะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของ weather resistant นะครับที่ช่วยป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่น แล้วก็สามารถใช้งานได้อุณหภูมิต่ำสุดถึง-10 องศานะครับ นอกจากนี้ตัว aperture ring นะครับหรือว่าวงแหวนในการปรับค่ารูรับแสงเนี่ย สามารถล็อกได้นะครับผมเวลาเข้าตำแหน่ง A นะครับจะมีสวิตช์ในการปลดล็อกแล้วก็ในการเข้าสู่ตำแหน่งล็อกนะครับผมโฟกัสนะครับใกล้สุดอยู่ที่ระยะ 20 เซนนะครับผมน้ำหนักอยู่ประมาณ 370 กรัมนะครับ นอกจากนี้ขนาดฟิลเตอร์ที่ใช้งานจะอยู่ที่ 62 มิลนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวคราวนี้เรามากลับมาคุยกับคุณโอ๊คต่อดีกว่านะครับเคยใช้งานที่เป็นเลนส์ระยะ18มิลมาก่อนไหมครับ
ปกติเนี่ยผมใช้เหมือนจริงๆผมใช้18มาตลอดครับ
ครับผม
คือ 18มันคือ28อย่างเงี้ยซึ่งผมใช้
ครับผม
เวลาถ่ายรูปก็จะติดนิสัย คือ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมใช้โทรศัพท์มือถือเยอะมาก
ฮะ
คือพักกล้องไปครับพักกล้องไปหลังจากเรียนจบอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายมัน
ครับผม อืม
แล้วก็ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันคือมันมุมกว้างอ่ะซึ่ง
ครับ
มุมมันคือ28นี่แหละครับแล้วก็
ครับผมใช่
พอใช้แล้ว มันจำเฟรมได้มันคุ้นเฟรมผมก็ไปเลือกกล้องที่เป็นเลนส์28เลนส์18อะไรเงี้ยแล้วผมก็ใช้มันมาตลอดซึ่งตอนแรกที่เลือกเลยก็คือไอ้เจ้านี้
อืม
X70
อ๋อครับผม
ผมก็จะใช้
ก็เป็น compact ตัวหนึ่ง
18 ใช่ใช่ใช่
ครับผมที่ ให้ระยะอยู่ที่ประมาณ18.5
ใช่ครับแล้วก็พอหลังจากเจ้าเนี่ย ที่ใช้เจ้าเนี่ยแล้วก็ มาใช้ XT20 ผมก็ใช้
ครับ
18 f2
18 f2 ครับ
ใช่ครับแล้วก็ใช้มาเรื่อยไปใช้ X100 ผมก็ยังหา converter Y converter ไปติดให้มันเป็น 18 อยู่ดี
ใช้อ๋อใช้เป็นตัว Y converter ใส่กับตัว X100
ใช่ครับงั้นก็เลยมันเหมือนเป็นเฟรมที่คุ้นอะที่จำ
อืม อ๋อเป็นระยะที่ใช้งานประจำอยู่แล้วก็เลยว่าคุ้นเคยกับระยะนี้ดี
ขนาดได้ ใช่คือ ใช่ใช่ครับแล้วผมว่ามันถ่ายเมืองไทยถ่ายง่ายอ่ะเพราะว่าเหมือนทุกคนคุ้นโทรศัพท์มือถือทุกคนรู้ว่ามุมกว้างมันเป็นอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ถ่ายมือถือได้ใช้เลนส์เนี้ยได้100%เพราะว่าเฟรมมันไม่ต่างกันเพราะคือการเห็นของในเฟรมมันเท่ากันเลยฮะ
ครับ ครับ ฮะ
ทีเนี้ย
ฮะ
ก็เลย ผมก็เลยติด18มาตลอด
อืม
อย่างเงี้ยครับก็จะมีสวิตช์ไปใช้3 23หรือ35บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็จะกลับมาที่18อยู่ดี
ครับผม
อะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมก็เป็นระยะที่คุ้นเคยนะครับ
ใช่
แล้วก็อยากจะรบกวนคุณโอ๊คนิดนึงนะครับว่า พูดถึงตัวเลนส์18หน่อยนึงว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวเลนส์ระยะ18มิลเนี่ยมันเหมาะกับการถ่ายภาพแนว street ที่คุณโอ๊คใช้งานเนี่ยแค่ไหนหรือว่าคนทั่วๆไปที่ใช้งานมากน้อยแค่ไหนอะครับผม
จริงๆบน18จริงๆผมขอเรียกว่าเป็น28แล้วกันนะครับ
ครับผมได้ครับ
คือ บนเลนส์มุมกว้างเนี่ยประโยชน์ของมันคือ มันเก็บเขาเรียกว่ามันเก็บ detail ของ scene
ครับ
โดยรวมอะได้ดีทีนี้
ครับ
ซึ่ง เอาจริงๆอะข้อดีของมันเลยที่เวลาคนถ่าย street หรือถ่ายจริงๆคือคนถ่าย land หรือถ่าย street เนี่ยครับชอบใช้กันเพราะว่า
ครับ
depth of field มันอะ มันสามารถ control ให้ทุก
ฮะ
layer ของ ของภาพอะสามารถ
ครับ
ชัดได้หมด
อืม
ง่ายกว่าเลนส์ระยะอื่นทีนี้พอมันชัดได้หมดเนี่ยแปลว่าเราสามารถสร้างให้ element ต่างๆที่มันอยู่ในเฟรมครับมันมีความสัมพันธ์กันได้เช่นแบบว่าเราเห็น
ครับ
foreground เป็นของชิ้นหนึ่งเราเห็น
ฮะ
background ใน foreground มีของชิ้นหนึ่งเราเห็น background มีของอีกชิ้นหนึ่งแล้วเราทำให้รู้สึกว่าไอ้ของสองอย่างเนี้ย มันอยู่ในองค์ประกอบเดียวกันได้ง่ายเพราะว่ามันไม่
อืม
out focus ออกจากกันซึ่งอันนี้มันเป็นประโยชน์ของ
มันเล่าเรื่องได้
ใช่ของเลนส์มุมกว้างซึ่ง
ครับ
เลนส์มุมกว้างมันจะทำให้2ชิ้นเนี้ยมันชัดง่าย ง่ายกว่าใช้พวก35
ฮะ
50เพราะ35 50เนี่ย2ชิ้นเนี้ยมันต่างกันนิดเดียวเนี่ยมันเบลอละ
ครับ
แต่พอบนเลนส์มุมกว้างครับไอ้ของพวกนี้มันจะยังชัดอยู่ซึ่งมันทำให้เราสามารถจัดองค์ประกอบทางลึกได้
ครับ ครับ อืม
แบบว่าจัดเข้าไปเป็นแบบเป็น
ก็เหมือนว่าเอาตัว
layer ได้อะไรเงี้ย
depth เนี่ยมาคุมได้ค่อนข้างง่ายกว่า
ใช่ใช่ครับแล้วก็บนความกว้างของมันเนี่ยมันทำให้เราสามารถเล่าเรื่องได้เยอะเราสามารถใส่ของเข้าไปในเฟรมได้เยอะ
ครับผม
มันก็จะมีประโยชน์ในการแบบจัดองค์ประกอบนู่นนี่อะไรเงี้ยครับทำให้ภาพมันน่าสนใจขึ้นได้ง่าย
ครับโอเคคำถามต่อมานะครับผมอยากให้คุณโอ๊คพูดถึงระบบโฟกัสของตัวเลนส์18 มิลตัวนี้หน่อยครับผมว่าเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็เปรียบเทียบกับตัว F2 ที่ผมใช้ อยู่
ครับ
เหมือนกันนะครับคือ F2 เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันมีการง้างอ่ะมันมีแบบการสมมติกดโฟกัสลงไปปั๊บมันจะมีจังหวะที่แบบ
ครับผม
ง้างแล้วกึ๊บเข้าไปถึงจะชัด
อืม
นะครับแต่ว่าพอเป็นบนตัว
ครับผม
LM เนี่ย มันค่อนข้างแบบจึ๊บเลยคือก
อืม
ดแล้วถึงกดแล้วถึงกดแล้วโฟกัสถึงอะไรเงี้ยครับ
แม่นยำมากกว่า
ค่อนข้างต่างกันชัดเจน ต่างกันชัดเจน
ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนครับรู้สึกได้
ครับ คำถามต่อมานะครับอยากให้คุณโอ๊คพูดถึงตัว bokeh ของตัวเลนส์18 มิลตัวนี้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเข้าใจว่าเดิมทีเนี่ยอย่างคุณโอ๊คใช้ใน18เนี่ยอย่างที่คุณโอ๊คบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยโดยปกติก็จะถ่าย
ครับ
ภาพที่เป็นลักษณะชัดลึกอยู่แล้วแต่พอคราวเนี้ยมาใช้กับเลนส์18
ครับ
มิล f1.4 ที่มีรูรับแสงกว้างขึ้นเนี่ยมันก็จะให้เรื่องของ bokeh ที่มีความแตกต่างมากขึ้นเนี่ย มันเป็นแตกต่างกับตัว F2 มากน้อยแค่ไหนครับ
คือพอ เอางี้ก่อนพอเรามี F ที่กว้างเนี่ย
ครับ
มันก็ มันการใช้งานมันหลากหลายขึ้นนะครับคืออย่างสมมติว่าตอนบนตัว
ครับผม
F2 เนี่ยผมใช้เนี่ยผมก็จะ คือผมซื้ออ่ะเพราะว่าผมต้องการ depth
ครับ
งั้นเนี่ยผมก็จะยืนอยู่บนแบบ F56 F8 อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยพอมันมี
ฮะ
F กว้างให้ใช้
ครับ
ผมว่า บน bokeh ที่มันให้อ่ะมันก็ให้ไม่แพ้เลนส์ portrait
อืม
หมายถึงว่าบนลักษณะบุคลิกของ bokeh ครับเพราะว่าผมเข้าใจว่า blade มันน่าจะเยอะนะเพราะว่า bokeh มันกลมแบบ
ครับ
กลมดิกเลยซึ่งก็สวยงามดีแล้วก็ผมว่า
อืมครับ เพราะตัวนี้เบลดมันจะอยู่ประมาณ9ใบ
ใช่ใช่ไหมมันเยอะผมตอนถ่ายผมก็ไม่ได้รู้ว่ามันมีกี่ใบแต่แค่รู้ว่า
ครับผม
สุดท้ายมันกลมดี
ฮะ
ก็เนี่ยฮะ
ให้ bokeh ที่ถูกใจไหมครับตัวนี้
ใช่ก็ค่อนข้างดีอันนี้มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นแต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋
เดี๋ยวรูปตรงนี้เรามีด้วยนะครับ
ยวโชว์รูปอีกทีใช่เดี๋ยวโชว์รูปอีกที ได้แล้วก็
เดี๋ยวเราเปิดผลงานให้ดู
ผมว่า มันปรับใช้งานอย่างอื่นได้ครับอย่างสมมุติว่าเราอยากจะถ่ายบุคคลถ่ายคนเนี้ยที่เห็น
ครับ
background ค่อนข้างกว้างหน่อย แต่ว่ายังสามารถให้ทำให้ข้างหลังมันแบบ
ฮะ
มันมี swirl แบบมันเบลอๆออกไปมี bokeh ขึ้นได้บ้างผมว่ามันก็สามารถทำงานแบบนั้นได้ซึ่งมันก็เลยทำให้เลนส์ตัวนี้มันทำงานได้หลากหลายมากขึ้นมากกว่าไอ้เจ้าจิ๋วเนี่ยที่ผมใช้
อืม ครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูผลงานของคุณโอ๊คจากการใช้เลนส์ตัว 18 มิลนะครับ f1.4 R LM WR ตัวนี้กันนะครับว่าภาพที่ได้ออกมานั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมขอเปิดสไลด์นิดนึงนะครับ มาดูกันที่ภาพแรกก่อนเลยนะครับผมอันนี้เป็นภาพแรกที่คุณโอ๊คถ่ายมาใช่ไหมครับผม
ใช่ครับจริงๆเป็นภาพแรกที่ได้เลนส์มาด้วย
เป็นภาพแรกที่ได้เลนส์ด้วยใช่ไหมครับ
เป็นภาพ แรกเลยครับ
เล่านิดนึงครับเกี่ยวกับการถ่ายภาพภาพนี้ครับผม
จริงๆตอนที่ถ่ายรูปเนี่ยครับจริงไม่ได้ตั้งใจทำอะไรที่มันพิสดารเลยแต่แค่อยากลองความเร็วของการโฟกัส
ครับ
เพราะว่าบังเอิญว่า
ครับผม
พี่คนเนี้ยเขาเดินผ่าน
ครับ
ผมผูกเชือกรองเท้าอยู่แล้วพี่เขาก็เดินผ่าน
ฮะ
แล้วก็ผมก็เลยก็แค่อยากลองนะครับว่า จากยกกล้องขึ้นมาแล้วก็ กดเลยเนี่ยเข้าไหม
อืม จังหวะพี่เขาเดินมาพอดีจังหวะผูกเชือกรองเท้าด้วยเหมือนเหตุบังเอิญมากๆเลย
ซึ่งก็ ใช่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 แล้วก็เสยกล้องขึ้นไปเลยครับเสยกล้องขึ้นไปเลยแล้วก็
อืม
มันคือ3 step แบบผมเสยกล้องกด on
ครับ
แล้วก็กดถ่าย ซึ่งก็
อืม
ในทั้งสาม step เนี่ยมันคือจากที่พี่เขาอยู่กลางเฟรมอะครับ แล้วก็เขาก็เดินมาหนึ่งก้าว
อืมก็ขยับมานิดนิดนิดหน่อยประมาณ
ใช่หนึ่ง หนึ่งเก้า
ไม่ถึง
เนี่ยน่าจะแบบหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็
ประมาณ 1 ก้าวไม่เกิน2 ก้าวเต็มที่
โฟกัสเข้าแล้วก็เข้าในที่ที่มันควรจะเข้าเพราะว่าไม่งั้นมันจะต้องไปคือถ้ามันจับไม่ดีมันจะไปจับข้างหลังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อาจจะไปโฟกัสที่ตึกด้านหลังเลย
อ่าใช่ คือมันก็ไปติดใบ
อันนี้ข้างหลังเป็น รถไฟฟ้าหรือเปล่าครับอ๋อโอเค
BTS ครับ BTS ใช่ มันก็จะติดใบไม้ติดแพลตฟอร์ม BTS อะไรเงี้ยแต่ซึ่งมัน
ครับ
ก็ฉลาดที่มันจะโฟกัสสิ่งนี้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าก่อน ก็โอเค
แล้วก็นี้ ซีนย้อนแสงด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
เพราะว่าถ้า บางครั้งโฟกัสไม่ดีอาจจะไปโฟกัสพลาดข้างหลังเลยเพราะว่าย้อนแสงบางทีอาจจะตรวจ โฟกัสไม่ถูกจุดก็ได้
ใช่ซึ่งก็ดีเลยครับถือว่าไวเลยแล้วก็พอเห็นข้างหลังไอ้พวกความเบลอข้างหลังอะไรเงี้ยผมว่ามันนวลดี
ครับ ครับผม
มันแบบ มันไม่ได้เป็นแบบ พิกเซลแปลกๆอ่ะมันมีความแบบ smooth smooth อยู่ซึ่งดีเลยครับ
ฮะ ครับผม โอเคงั้นภาพต่อมาเลยนะผมภาพที่สองครับ ภาพนี้
อันนี้ก็ละแวกใกล้เคียงออฟฟิศเพราะปกติผมพกกล้องใช้
ครับผม
เหมือนใช้ชีวิตประจำวันเดินไปกินข้าวอะไรเงี้ยครับกล้องก็จะอยู่ใน ผมจะมีถุงใส่กล้อง
ครับ
ถุงใส่กล้องไว้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ห้อยไปด้วย ก็
ครับผม
จริงๆแล้วบนอันเนี้ยครับก็ยังคงพยายามจะลองการโฟกัสอยู่แหละ แล้วก็ แต่ว่าอันนี้ผมใช้ F ค่อนข้างแคบเพราะว่าผมอยากได้
ครับ
depth ของเส้นฟุตบาทข้างหลังที่มันชัด
เส้นถนนครับ
ใช่ที่มันชัดยาวออกไปนะครับก็เลยใช้ F ค่อนข้างแคบนิดหนึ่งซึ่งก็ ในจังหวะที่คนเดินมาครับผม ก็ถ่าย แล้วก็ burst ไปแบบ
เออแต่ภาพนี้แบบ
4-5 ช็อต burst ไป
ผมว่า
4-5 ช็อตอะไรเงี้ย
ได้อารมณ์แปลกดีนะ
ก็
เหมือนกับคนก็หันขาแบบแปลกๆนิดนึง
ใช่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 โชคดีที่จังหวะมันต่อกันพอดีครับก็เลยพลิกรูปนี้ขึ้นมา
ครับผม งั้นเดี๋ยวมาดูที่ภาพต่อมาเลยนะครับ
อันนี้ คือจริงจริงๆอันนี้เนี่ยครับ ผม
ครับ
เห็นพี่สองคนที่เขาเดินมาเขาใส่ กางเกงสีเดียวกันกับ พี่โรนัล
อ๋อ ครับผม
อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือสารภาพตามตรงสารภาพด้วยความสัตย์จริงว่าปกติผมไม่ใช้ auto focus
ครับ
ผมเป็นมนุษย์ใช้โซนโฟกัสอะครับ
แมนนวล อ๋อฮะ
ผมใช้โซนไว้ผมก็จะตั้งว่าโฟกัสที่ F นี้แล้วก็วางโฟกัสไปที่2เมตรสมมุติมันจะชัดข้างหน้าข้างหลังไปถึงไหนนะครับผมจะใช้กล้องในระบบนั้นแต่ว่า
ครับ
พอได้เจ้าเลนส์เนี้ยมาแล้วเราก็อยากรู้ว่าไอ้ LM โฟกัสมันดีแค่ไหนอะไรเงี้ยผมก็เลยลองดูอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็
ครับ ฮะ
จะเหมือนกันครับคือก็ เราปล่อยให้กล้องมันโฟกัสให้อ่ะ
ฮะ
แล้วก็คุม F ไว้ประมาณหนึ่งเลยครับซึ่งก็มันก็ทำงานได้ดีของมันเลยนะว่าแบบ
อืม ครับ
โอเคว่าเห็นคนเดินมา ผมก็ นวดนวดไปครับก็คือโฟกัสแล้วก็ถ่ายโฟกัสแล้วก็ถ่ายโฟกัสแล้วก็ถ่ายแล้วก็รอ position ที่เขามาเข้าเฟรมอะไรเงี้ยซึ่ง
ฮะ
ก็ถือว่าไอ้โฟกัสนี่มันทำงานได้แบบ ใช้ได้อ่ะ
ครับผม
ก็ใช้งานได้จริงอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วก็เหมือนเป็นการล้อกับ ตุ๊กตาแมคโดนัลด์ตัวนี้ด้วยใช่ไหมเค้กเหลือง
ใช่ใช่ก็ จับคู่สีกันจับคู่สี
โอเค ครับ เรามาดูภาพที่4กันนะครับผม ภาพนี้เล่นเงาแสงและเงานะฮะ
ใช่ คือ ปกติเวลาที่คุยกันเรื่องเลนส์นะครับมันจะชอบ
ครับ
หนึ่งอย่างที่ชอบทดลองกันคือไอ้เวลาที่มันไล่แบบ ไล่ gradient render ภาพอะว่าจากสว่างไปแบบไปมืดจากใน shadow ดำไปถึงไฮไลท์เนี่ย มัน render เลนส์มัน
ครับ
render ภาพออกมาเป็นยังไงบ้างซึ่งก็เลย
ฮะ
ผมก็เลยไปเดินเดินดูว่าแบบเอ๊ะวันนี้มี lighting อะไรที่มันน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบไปเจอ
อืม
spot ตรงนี้ที่มันแบบ มันมีเงาสะท้อนที่สะท้อนเส้นของแสงเส้นของบันได cross
ครับ
ตัดกันไปมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยลองแบบ ถ่ายดู แต่ว่าอันนี้ก็จะ basic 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 เป็นแบบเส้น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 อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่อนข้าง นี่ขนาด basic นะครับแสงยังแบบว่ามีการไล่แสงแบบตั้งแต่ส่วนมืดจนไปถึงส่วนสว่างเลย
ใช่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 
เรียกว่า เกือบครบโทนเลยฮะ
ซึ่งก็ แล้วจริงๆก็ยกให้เป็นความดีของเลนส์กับเซนเซอร์กล้องอะเพราะว่า
ครับผม
พอมันไล่น้ำหนัก เลนส์มันไล่น้ำหนักดีเซนเซอร์มันทำงานได้ดีเนี่ยมันก็จะไล่น้ำหนักมาค่อนข้างแบบ เห็นน้ำหนักครบไม่ได้โดดจากแบบโซน1มาโซน3โซน7อะไรเงี้ย
ครับ ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวมาดูภาพต่อไปกันเลยนะครับ อาภาพนี้ผมชอบภาพนี้มากเลย เล่าเล่ากับการถ่ายนิดหนึ่งครับภาพนี้ได้มายังไงบ้างครับภาพนี้
อัน จริงๆคือ อันเนี้ยจะเป็นภาพหลังๆของเซต ที่ถ่ายนะครับแล้วก็
ครับ
คือก็รู้ตัวแหละว่าเราเอาเลนส์ 1.4 มาถ่ายแล้วไม่คุ้ม f 1.4 เลย
ครับ
อันเนี้ย
<chuckles> เพราะว่าใช้แต่
ก็เลยลอง
F แคบตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ๆผมว่าแบบเอะอะก็5 6 8อะไรเงี้ยอันนี้ก็เลยลองดูครับว่า
ครับ
ผมใช้ 1.4 ถ่ายกลางคืน
ครับผม
ซึ่งปกติกลางคืนก็จะเป็นเพนว่าเวลาที่ใช้ f แคบมากๆเนี่ยมันก็จะถ่ายยากนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าทีเนี้ยพอมันมีสองปัจจัยที่ช่วยคือโฟกัสดี
ครับผม
แล้วก็มี f กว้างเนี่ยผมก็เลยสามารถที่จะใช้ f กว้างแล้วก็ให้กล้องโฟกัสให้ ซึ่งปกติผมจะไม่ค่อยทำอย่างนั้นเพราะว่าผมชอบใช้แบบเหมือน
อืม
snap focus เซตเป็นโซนโฟกัสไว้เลยครับทีนี้
ครับ
ผมก็เลยบังเอิญว่าตอนที่ผมเดินอยู่ริมถนนเนี่ยผมเห็น เสา
ครับ
มันคือเสาครับ
มันคือเสาเหรอครับ
มันคือเสา ใช่ครับโฟกัสข้างหน้านี่มันคือเสาซึ่ง มันเป็นเสาอลูมิเนียมแล้วก็
อืม
เนี่ยคือผมเอาเลนส์น่ะ จ่อเสาเลย คือ
อ๋อ
สมมติว่า นี่คือเสา ผมเอาเลนส์จ่ออย่างนี้เลยครับ
ครับ ครับ
คือเอาหน้าเลนส์ปักไว้ที่เสาแล้วก็บังเอิญใช่บังเอิญว่าเสามันเป็นแบบเหมือนเป็นมุมเหลี่ยมอะ
ติดเลย
มุมเหลี่ยม
ครับ
นิดนึงมันก็จะเปิดให้เห็น เขาเรียกว่าเป็นเส้นของรถที่วิ่งบนถนน
อืมเป็นมุมสะท้อนแสงของรถ
ใช่ใช่ครับแล้วก็เห็นว่ามันก็จะเป็นแบบเส้นเส้นแบบตาม
ใช่ไหมครับ
เขาเรียกอะไรตามไอ้เหล็ก
ครับผมแนว
มันเป็นเหล็กขนแมวอ่ะเออแนวเหล็กขนแมวอ่ะ
พื้นเหล็ก แนว เนื้อ เนื้อเหล็กเนื้อเหล็กมันเอง
ใช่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 ครับแล้วก็ผมก็ รอดูจังหวะที่มีคนเดินมา แล้วก็
ครับ
ก็ถ่ายไปเรื่อยครับแล้วก็ค่อยมาดูว่า ผมอยากให้แสงมันคาดตา
ครับ
ก็เลยแบบเนี่ยฮะพอดีโชคดีว่ามันมีแสงที่คาดตาพี่คนนี้พอดี ก็เลย
อ๋อครับผม
โอเคน่าสนใจดี
เชื่อไหมคุณโอ๊คภาพนี้ผมมองดูอยู่นานมากเลยว่าคุณโอ๊คใช้เทคนิคในการถ่ายยังไงบ้าง
ซึ่ง ใช้ foreground
ผมพยายามวิเคราะห์เองอยู่นานมากว่าคุณโอ๊คถ่ายยังไงกับภาพนี้
ใช้ foreground ครับใช้ foreground
<chuckles> อ๋อใช้เป็นโฟกัสโอ้อ๋อเลยแบบ
ใช่ใช่ ใช่
มาคุยกับคุณโอ๊คได้เลยแบบอยากรู้มากเลยว่าภาพนี้ถ่ายยังไงเพราะแบบ ดูแล้วเอ๊ะไม่น่า จะบอกว่าตอนแรกที่ผมเข้าใจเองเนี่ยคิดว่าใช้แบบ shutter speed ที่น้อยๆหน่อยแล้วก็อาจจะมีสะบัดกล้องหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าใช่เพราะว่าตัวบุคคลที่ถ่ายเนี่ยก็นิ่งมากเลยไม่มี
อ่า
motion blur เลย เลยแบบ
อ่า
สร้างความสงสัยกับตัวเองอยู่พักหนึ่งในหลังจากที่เห็นรูปเนี้ยครับผม
ครับ ก็คือด้วยความที่ข้างไอ้ตรงจริงๆบนวิธีการนะครับผมใช้วิธีว่า ผม pan กล้องออกแล้วก็โฟกัสแล้วก็เอากลับมาในตำแหน่ง
อืม
คือเหมือนแบบ pan กล้องออกโฟกัสคนเอากลับมา โฟกัสคนเอากลับมาอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นพอกล้องมันแม่นอ่ะมันรู้ว่าข้างหน้าโฟกัสไม่มีอะไร
ครับ
อันนั้นตรงเฟรมนั้นมี
ครับผม
subject มีคนอยู่เนี่ยแล้วมันวิ่งไปเองอ่ะมันก็ทำให้ผมทำงานสะดวกขึ้นแล้วก็
ครับ อืม
ดีที่ F มันกว้างครับพอ F มันกว้างมัน swallow ข้างหน้ามันจะเบลอแบบดูไม่รู้ว่ามันคืออะไร อย่างเงี้ยเหมือนว่า
ครับ อืม
พอเรามี F ให้เลือกใช้ได้เยอะ มันสามารถเอาไป adapt ทำอะไรได้เยอะมากเหมือนกัน
เป็นการเล่า story อีกแบบหนึ่งนะฮะ
ใช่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 
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะครับผมภาพสุดท้ายนะครับ คุณโอ๊คเล่าภาพนี้หน่อยครับผมว่าถ่ายยังไงบ้างนะครับผมดูอยู่นานมากเลยว่ามันคืออะไร
ก็จริงๆรูปเนี้ยท่องมาเพราะว่าพอได้เลนส์มาใช่ไหมครับ ก็ท่องว่า มันมี f 1.4 อ่ะ
ครับ
ก็ต้องแบบต้องถ่ายให้มันมี bokeh หน่อย
ครับผม
<laughs> ไม่งั้นแบบเอาของเข้ามาใช้เสียของ <laughs> ทีนี้ก็เลยว่าโอเค
<laughs>
ผมทำงานอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับผม
ในตัวศูนย์การค้าเนี่ยมันก็จะมีพวกไฟ decorate ที่อยู่ในศูนย์เนี่ย ทีเนี้ยไอ้ส่วนที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันคือ
ครับ
ผนังกระจกอันนี้คือกระจก แต่ที่มันปกติ
ครับผม
กระจกมันก็มีไฟ decorate เป็นแพห้อยอยู่ใช่ไหมแต่ว่าผมถ่ายมันในด้านนี้
ครับ ฮะ
ก็คือถ่ายแบบเหมือนผมยืนอยู่ที่
อืม
ริมกระจกนี้เลยแล้วก็ก้มหน้า
ยืนชิดกระจกเลย
ใช่ก้มหน้าถ่ายเลยก้มหน้าถ่ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
บังเอิญว่าข้างล่างเนี่ย กราฟิกพอมันถ่ายออกมาเป็นถ่าย under ออกมามันดูไม่รู้มันคืออะไรแล้วมันมีความรู้สึกว่า
ครับ
มันเป็นพระจันทร์หรือเปล่านะ
เอออันนี้
อะไรเงี้ย
อันนี้ผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าเป็นพระจันทร์หรือเปล่า
ใช่ซึ่งมันไม่ใช่ฮะมันคือกราฟิกเป็นรูปแบบ ทะเลเป็นรูปคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเคมันไม่ใช่พระจันทร์ผมลองมองทีแรกเอ๊ะทำไมมีพระจันทร์อยู่ตรงนี้แล้วแบบทำไมไฟมันเหมือนแบบ
อย่างเงี้ย ใช่
แบบนึงแต่พระจันทร์อีกแบบผมก็ยังมองอยู่ว่ามีการซ้อนภาพอะไรยังไงหรือเปล่า
ใช่ใช่ซึ่งก็มันก็ออกมามั่วๆดีครับแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรงงๆมี bokeh อะไรเงี้ยแต่ว่าความตั้งใจคืออยากถ่ายเพื่อแบบ
อืม
bokeh ไงนี่คือ bokeh อะไร
อ๋อ โอเค
ซึ่งก็ดู bokeh มันก็กลมๆดีครับผมค่อนข้างชอบแบบขอบมันได้แบบขอบมันไม่ได้แข็งๆอ่ะดี
ครับผม ฮะ ครับ
น่าสนใจ
ก็ให้ bokeh ที่แบบถูกใจใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ดูดีทีเดียว
ครับผม
แล้วก็โฟกัสดีครับเพราะว่าอันนี้คือก็ให้ ผม mark ใช้เป็นโฟกัสจุดแล้วก็ให้มันโฟกัสข้างล่าง
ครับ
อะไรเงี้ยก็
โอ
ใช้ได้เลย
เคได้เลยถูกใจเลยใช่ไหมฮะ
ดีครับแต่ปกติไม่ค่อยพกใหญ่ขนาดนี้ อันนี้แบบ
ฮะ
ก็ จริงๆมันก็คุ้มกับขนาดมันนะผมว่า
ครับ
บนขนาดไม่ได้แบบว่าใหญ่โดยที่ ไม่ได้ให้อะไรเราอ่ะอันนี้ก็โอเค
ฮะ
ครับ
โอเค ก็รูปก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงนะครับถึงช่วงท้ายของเราแล้วจะรบกวนคุณโอ๊คเนี่ยฝากอะไรกับผู้ชมนิดหนึ่งครับผมสำหรับเลนส์ Fujinon XF18mm F1.4 R LM WR ตัวนี้ครับ
ชื่อยาว
<laughs> ชื่อรหัสยาวนิดนึงฮะ
เลนส์ชื่อยาว โอ้ตอนแรกที่เห็นเลนส์แล้วแบบจะลงรูปแล้วใส่แฮชแท็ก เลนส์อะไรนะ ไปพ
<laughs>
ลิกดูชื่อ search ดูชื่อโอ้โหชื่อยาวแล้วก็ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างสมมุติว่าปกติเนี่ย บนเลนส์มุมกว้างมักจะเป็นเลนส์ลูกเมียน้อย คือเป็นเลนส์ที่แบบ เต็มที่ก็ f2 f2 นี่ก็แบบเยอะแล้วเยอะแล้วใช้วายคนถ่ายวายจะมาถ่ายอะไร
ครับ ฮะ
bokeh เนี่ยเอ้า f2 พอซึ่ง อันนี้พอมันมีลงมาให้ถึง 1.4 ผมว่ามันทำให้ประโยชน์ของการใช้งานเนี่ยมันทำงานได้ หลากหลายมันสามารถ adapt การทำงานได้แบบว่าถ้าคุณอยากจะถ่ายคนในมุมกว้างคุณสามารถมี
ครับผม
bokeh ได้นะ ก็คือ
อืม
สามารถที่ยังพอที่จะถ่ายคนครึ่งตัวโดยที่ข้างหลังมีแบบการสวอตมีแบบเบลอเอาออกไปได้ยังเห็นความรู้สึกนั้นอยู่หรือ
ครับ ครับ
ถ้าคุณพกเลนส์นี้ไปท่องเที่ยว คุณก็ถ่ายแลนได้
ครับ
มันคือสัตว์จริงๆมันคือ New 35ครับสมัยก่อนเราก็รู้สึกว่า35มันคือเลนส์สารพัดประโยชน์ถ่ายคนก็ได้ถ่ายวิวก็ได้อยากถ่ายให้กว้างถอย29เดี๋ยวกลายเป็น28เองอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
วันเนี้ย ไอ้28ตัวเนี้ยพอมันมี 1.4 เข้ามา มันกำลังทำประโยชน์ว่าฉันเป็นเลนส์มุมกว้างที่ถ่ายคนก็พอได้นะเว้ยอะไร
ครับ
ก็ดีครับ
เรียกว่า มีความหลากหลายในการใช้งานที่มากขึ้น
ใช่ใช่
นะครับผม มาถึงสุดท้ายนะครับผมถ้าผู้ชมนะครับอยากจะติดตามผลงานของคุณโอ๊คสามารถติดตามผลงานของคุณโอ๊คได้ที่ไหนบ้างครับช่องทางไหนบ้าง
ผมมี Instagram ครับสามารถ follow ได้ชื่ออังกูล ANGKUL แล้วก็ underscore S Singapore T Thailand H ฮ่องกงอังกูล STH นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเพจใช้ชื่อเดียวกัน อะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสองทางนั้นหรือไม่งั้นก็ผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ใน
ครับ
กลุ่ม Street Photo Thailand
ครับ
ครับ ก็สามารถ
โอเค
พบในนั้นได้ ครับ
ก็ใครสนใจหรือว่าชื่นชอบผลงานคุณอังกูลก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผมยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคุณอังกูลมากๆหรือว่าคุณโอ๊คนะครับผมที่เข้ามาร่วมรายการกับเรานะครับแล้วก็พูดถึงตัวเลนส์18 มิลตัวใหม่ของเราด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณพี่เล็กครับขอบคุณทีมด้วยครับ
ครับผม ครับผมก็สำหรับ X-INSPIRE ในวันนี้นะครับผมก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ